อ่ะ
New
มีความสุขในการเริ่มต้นใหม่ทุกรอบ
ครับ
ตอนนี้สอนสอนเกี่ยวกับอะไรครับ
สอนเกี่ยวกับตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวครับ
ว่าง
โดยใช้ใช้อะไร
ใน ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว เพื่อเปิดปิดไฟครับ เปิดปิดไฟ
เปิดปิดไฟ
คุณครูทางนู้นก็ดูค่ะทางนู้นก็ดีค่ะครูสว่างว่าบาบทางนู้นว่าบาบค่ะทางนู้นสว่างว่า
อันนี้ใช้อันนี้ใช้โปรแกรมใช่ไหม เอ่อ
โปรแกรม
บาบค่ะ
ยากไหม
Arduino ครับ
ใช้ยากไหมครับ
โคตรยาก อยากมา
เอออะไรนะ
อยากมาโอ้ยเลอะเลยเออเลอะเลยอะไรหายไปอันนี้เกินพอพอ
ยาก
อันนี้อ่ะมันจะไม่ไปขวามันจะต้องอยู่แนวขวางเพราะว่า อันเนี้ยมันจะไฟมันจะวิ่งในแนวขวาง เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่อย่างนี้ มันจะไม่อยู่ขั้วลบในสายเดียวกัน
แต่ว่าเราตั้งค่าไว้
อันนี้ทำอะไรกันเอ่ย
ค่ะ
อันนี้
อันนี้อ่า
อะไรนะโป
ตอนนี้ทำอยู่ช่วงทำอะไรกัน ชื่อว่าเรียก
เซตค่าโปรแกรม
สกาโปรแกรม
จับการเคลื่อนไหวค่ะ
เซนเซอร์จับการเคลื่อนไหวอะค่ะ
การเคลื่อนไหว
motion
เซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหว
motion sensor
ถ้ามีการเคลื่อนไหวมันก็ไฟก็จะสว่างขึ้น
เอ่อ เอ่อโดยพะโดย
แต่ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวไฟก็จะดับ
เขียนเขียนผ่านโปรแกรมยากไหมโปรแกรมใช้รหัสเลข
ไม่
อันนี้มันมีรหัสให้มาเลย
โค้ดอะไรยังไง หรือเขาบอกมาเลยแล้วเนี่ยหรือยังไง
มีรหัสสำเร็จมาเลย
อ๋อบอกสำเร็จมาเลย
ใช่ค่ะ
ต้องกำหนดอันนู้นกำหนดนี้
ค่ะ
ต้องทำตาม step เขา
เขียนโค้ดค่ะ
อยากไฟติดไฟอะไรก็
ค่ะก็ compile แล้วก็เหมือน run โปรแกรมแล้วก็ต่ออุปกรณ์ให้ถูก
อ๋อให้ถูกตามช่องตามอะไรแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ไม่ยากเนาะ
ค่ะ
ไม่ยากแต่ก็จำไม่ได้